อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Auto Review Hub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกแบบละเอียดครบทุกมุม และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ที่ยังคงสืบทอดตำนานความแข็งแกร่ง ความทรงพลัง และความหรูหราที่ผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการลุยทางออฟโรดและการใช้งานในเมืองได้อย่างมีสไตล์ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านความสบายความปลอดภัย และเทคโนโลยี ดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก โดดเด่น ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าใหม่ ขนาดใหญ่ และไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่สะท้อนบุคลิก อันแข็งแกร่งภายใต้แนวคิด Dynamic Shield รถดูทรงพลัง และพรีเมียมมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนมิติตัวถังยาวและกว้างขึ้น ทำให้ดูมีมิติและสง่างามกว่าเดิม อีกทั้งยังเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในได้มากขึ้นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้ว ช่วยเสริมความสปอร์ต ในขณะที่ด้านหลังมีไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยที่มองเห็นได้ชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ต้อนรับด้วยความหรูหรา และเทคโนโลยีทันสมัยเบาะหนังคุณภาพสูงแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่กว้างขึ้น พร้อมพื้นที่วางขามากกว่าเดิมระบบอินโฟเทนหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมทั้งระบบสั่งงานด้วยเสียงมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนระบบปรับอากาศแบบ แยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งนั่งสบาย และยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลาย ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสี่ ลิตรที่พัฒนาใหม่ ให้แรงขึ้น และอาจมีรุ่นไฮบริดเสริมเพื่อความประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ช่วยให้ควบคุมได้มั่นใจทั้งทางดำ และทางออฟโรดระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่ เพื่อความมั่นคง และความสบายลดอาการโคลงตัวแม้ใช้ความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนออกนอกเลนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อความสะดวกในการถอยและจอดเสริม ด้วยถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง และโครงสร้างตัวถังแข็งแรงทำให้ มั่นใจได้ว่ารถรุ่นนี้ปลอดภัย และได้มาตรฐานระดับสากล โดยรวม Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ที่ดุดัน สมรรถนะที่ทรงพลังความสะดวกสบายในห้องโดยสาร และเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเหมาะ ทั้งสำหรับคนรักการผจญภัย และครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์รถรุ่นนี้ยังคงรักษาชื่อเสียงของ Pajero เอาไว้อย่างน่าภาคภูมิ อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Auto Review Hub เพื่อติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ ทั้ง เอส ยู วี กระบะ และรถรุ่นล่าสุด จากทั่วโลก เราจะพาคุณไปพบกับรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นที่สุดก่อนใคร